สวัสดีครับ ผมกาแต่ต้องการ Ultra Anime คลิปนี้ก็จะมีการเปิดเผยข้อมูลหรือภาพของ อุล อุลตร้าแมนทริกเกอร์ กลิตเตอร์ทริกเกอร์เอเทอนิตี้ ละนะครับ ก็ว่าที่เคยบอกว่ามี มี Color Timer สามดวงแล้วก็ เป็นร่างที่มีพลังของ Eternity Core อยู่ด้วยล่ะนะ อืม แต่ดูจากดีดูจากดีไซน์ Color Timer ก็สวยดีถึงมันจะ เหมือนกับโลโก้ อะไรนะ โลโก้บางอย่างกับหัวไปสักหน่อยก็เถอะ <laughs> เออ แล้วก็หัวก็ดูสวยมากเลยละ เลยละครับ จากภาพเนี่ยตรงแสงที่สองแสงแสงที่สองหน้าเนี่ยก็ ไม่รู้ว่าเป็น แบบนี้อยู่แบบนี้อยู่แล้วหรือว่าเป็นภาพที่โดนแสงส่อง หรือเป็นภาพที่หันหน้าเข้าเป็นตอนที่หันหันหน้าเข้าหาหาแสง อยู่หรืออยู่หรือเปล่า เป็นแสงที่สะท้อนอยู่บนหน้าหรือเปล่าอะไรประประประมาณนั้นนะ ส่วนดีไซน์ลำตัวก็ มีสีทองก็สวยดีแต่ รู้สึกไม่ค่อยถูกใจเอ่อ ที่มีสีแดงมากเกินไปแล้วก็ ลายตรงช่วงท้องแล้วนะครับ มันดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าเท่าไหร่นะในมุมมองผมนะ อาวุธ อาวุธใหม่ของร่างนี้อย่าง กลิตเตอร์เบลด ที่เป็นดาบที่ดึงออกมาจาก Color Timer แล้วก็สามารถดึงพลังของ ไทป์ต่างๆออกมาได้ไม่ว่าจะเป็น Multi Type Power Type แล้วก็ Sky Type ดูจากดีไซน์ก็สวยดีนะครับ ที่ผมสนใจอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือพอมี Color Timer สาม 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 สามอันแล้วเนี่ย เวลา เวลาในการแปลงร่างจะนานขึ้นด้วยหรือเปล่า เช่นจากปกติอยู่ได้สามนาทีพอมีสามดวงก็ สาม สามเป็นเก้านาทีอะไรประมาณนั้นนะ แล้วเวลาพลังหมดเนี่ย จะ Color Timer จะกระพริบ พร้อมกันเลยหรือเปล่า หรือว่าจะค่อยๆดับไปทีละดวง อันนี้ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วน เอ่อ อุลซีรีส์อุลตร้าแมนทริกเกอร์ในตอนที่สิบก็ไม่ค่อยมีอะไรนอกจาก ดราก้อนที่ แอบตามยูนะไป เหมือนจะตกหลุมรัก เหมือนจะตกหลุมรักยูนะเข้าแล้วนะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็เปิดเผยหน้าตาของ Eternity Core แล้วล่ะครับ แล้วตอนหน้าก็จะมีข้อมูลของ Trigger Dark ออกมาด้วย ก็น่าสนใจเข้าไปใหญ่เลย ซีรีส์นี้นะ รู้สึกว่าจะไม่ค่อย ออกนอก ออกนอกเส้นเรื่องสักเท่าไหร่เข้าประเด็นหลัก เร็วมากเลยล่ะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ แล้ว เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ชวัส